บาลรองวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ก็พูดถึงเรื่องคุณหมอณรงค์นี่แหละค่ะ บอกว่าการที่เอาคุณหมอณรงค์มานั้นไม่ได้เป็นการย้าย ไม่ได้ปลด แต่เป็นการเอาตัวมาช่วยราชการที่ทำเนียบรัฐบาล โดยหมอยังดำรงตำแหน่งปลัดอยู่ค่ะ และระหว่างนี้จะตั้งคนอื่นมาเป็นปลัดกระทรวงไม่ได้ค่ะ ตั้งได้แต่เพียงรักษาการ และเรื่องนี้ก็ไม่ต้องเข้าที่ประชุมครม.ค่ะ แต่นายกใช้อำนาจตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา 11 วรรค 4 ได้เลย ซึ่งนายกในอดีตเคยใช้อำนาจนี้กับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผบ.ตร.ให้มาช่วยราชการสำนักนายกค่ะบางคนมาช่วยแล้วกลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมก็มี เช่นศิววงศ์จังคสิริอดีตปลัดกระทรวงอุดมาประจำสำนักนายกไม่กี่เดือนก็กลับไป ส่วนเวลานี้จะตั้งใครมาเป็นปลัดซ้อนกับหมอณรงค์ไม่ได้ เงินเดือนปลัดก็ได้รับ เพียงแต่ไม่ได้รับเงินประจำตำแหน่ง เพราะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ไปฟังเสียงรองวิษณุเครืองามค่ะ
ขณะนี้เป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขอยู่สอง จะตั้งใครขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงซ้อนไม่ได้ สามหมอนรงค์ไม่มีตำแหน่งอะไรใหม่ใดๆทั้งสิ้นแต่ในคำสั่งนั้นปกติการที่ออกมาช่วยราชการทำเนียบชั่วคราวขีดเส้นใต้คำว่าชั่วคราวเนี่ย ปกติเงินเดือนจะได้เพราะยังเป็นปลัดแต่จะไม่ได้เงินประจำตำแหน่งเพราะไม่ได้ ปฏิบัติหน้าที่ แต่ในคำสั่งของนายกเนี่ยให้มาช่วยราชการชั่วคราวเงินเดือนไม่พูดเพราะมันมีอยู่แล้วแต่ได้ ต้องการให้ท่านรักษาสิทธิ์เรื่องเงินประจำตำแหน่ง 45,000 บาทต่อไปก็ต้องกำหนดหน้าที่ให้ท่านว่ามีหน้าที่มาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องสาธารณสุขอันนี้เป็นการกำหนดโดยไม่ใช่ย้ายท่านมาเป็นที่ปรึกษากำหนดอย่างนี้เพื่อทำให้ ตั้งเงินประจำตำแหน่งให้ได้ก็เลยแปลว่าท่านได้เงินเดือนอย่างเดิมเงินประจำตำแหน่งอย่างเดิมเท่าเดิมสิทธิประโยชน์อย่างเดิมเป็นปลัดกระทรวงอย่างเดิมเพียงแต่ไม่มีอำนาจสั่งราชการในกระทรวง และกระทรวงก็ตั้งใครเป็นปลัดไม่ได้แล้วก็เรื่องนี้ไม่ต้องเข้าคณะรัฐมนตรีแล้วมันก็มีกำหนดระยะเวลาแต่จะนานเท่าไหร่นี่สุดแท้แต่
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องหมอนรงค์ค่ะ บอกว่ายืนยันว่าทั้งหมอรัชตะและหมอนรงค์นั้นเป็นคนดี แต่ว่าทำงานไม่ลงตัวกันทำให้เกิดปัญหามาระยะหนึ่ง ไม่สามารถปรับตัวทำงานร่วมกันได้ หมอนรงค์จึงมาหารือกับนายกประยุทธ์ แล้วก็ยินดีให้ท่านนายกโยกย้ายออกจากจุดที่มีความขัดแย้ง ก็ถือว่าหมอเป็นสุภาพบุรุษทำให้ปัญหาคลี่คลายได้ แล้วนายกก็มอบงานให้แล้ว โดยให้มาทำงานที่สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองท่านน่ะคือคุณหมอรัชตะท่านรัฐมนตรีกับท่านปลัดคุณหมอนรงค์ทั้งสองคนเป็นคนดีทั้งคู่เพียงแต่ว่าการทำงานในแนวคิดเนี่ยมันยังไม่ลงกันยังไม่ลงตัว มันก็ทำให้การขับเคลื่อนงานของรัฐบาลที่มีเวลาไม่นานนักในการปฏิบัติภารกิจมันเดินได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มประสิทธิภาพเพราะฉะนั้น ท่าน ปลัดกระทรวง ท่านคุณหมอนรงค์ท่านก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษ ท่านพูดเรื่องนี้กับท่าน รองนายก ยงยุทธยุทธวงศ์ท่านพูดเรื่องนี้กับท่านรองนายกประวิตรแล้วก็เอ่ยเรื่องนี้เองกับท่านนายกด้วยตัวเองด้วย ว่าท่านยินดีถ้าเห็นว่าการทำงานมันยังไม่สามารถหาจุดลงตัวได้ขอให้โยกท่านออกมาจากจุดที่ขัดแย้ง จะได้สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้เพราะว่าถือว่าเป็นความเป็นสุภาพบุรุษเป็นสุภาพชนของท่านจึงต้องขอขอบพระคุณท่านที่ทำให้ปัญหาทั้งหลายมันคลี่คลายลงไป
ไม่มีใครเป็นโฆษกที่มีวาจา มีเวทมนต์และน้ำหวานได้เท่ากับไก่อูอีกแล้วค่ะ พูดแล้วทุกคนรักกันหมดเลยล่ะค่ะ ทีนี้ตั้งแต่เช้าหลังจากที่หมอณรงค์นั้นยืนปราศัยกับประชาคมสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว มีการประท้วงการใส่ถุงดำการใส่ปี๊บกัน เพื่อที่จะต่อต้านคุณหมอรัชตะแล้ว เที่ยงครึ่งคุณหมอณรงค์ก็ไปรายงานตัวที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณหมอบอกว่ามาเพียงรายงานตัว ส่วนจะทำงานอะไรนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีมอบหมายแล้ว และหลังจากรายงานตัว คุณหมอซึ่งมาอยู่ในตำแหน่งที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิของนายกรัฐมนตรี มาปฏิบัติราชการเกี่ยวกับงานด้านวิจัย และพัฒนาด้านสุขภาพแห่งชาติ คุณหมอณรงค์มีสีหน้ายิ้มแย้มยิ้มแย้มไม่ตึงเครียดค่ะ บอกว่ามารายงานตัวตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และบอกทุกคนให้ระมัดระวัง อย่าให้การเคลื่อนไหวนั้นกระทบกับนายกรัฐมนตรีอันเป็นที่รักค่ะ
ผมมารายงานตัวเท่านั้นเองครับ
แล้วมีคุยรายละเอียดเรื่อง งาน
ก็ท่านก็รัฐมนตรีก็คุยเรื่องงานครับ ครับผม
แล้วจะให้ดูช่วยงาน
ยังไม่ได้คุยกัน
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ได้มาดู
ผมเป็นข้าราชการครับ เมื่อผู้บังคับบัญชาสั่งผมก็มารายงานตัวตามหน้าที่ครับขอบคุณครับขออนุญาตครับ
คุณหมอจะมาวันไหน
หมอตั้งใจที่จะมาขอย้ายเองใช่ไหมครับขอให้มาช่วยราชการเอง
ผมเมื่อเช้าผมพูดไปหมดแล้วครับ ผมพูดที่กระทรวงไปหมดแล้วครับนะครับขออนุญาตนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วจะมาเริ่มงานที่นี่วันไหนคะ
ก็กำลังดูอยู่ครับกำลังดูอยู่ก็มารายงานตัวเบื้องต้นก่อน
รู้สึกว่าจะมีหมอบางส่วนให้กำลังใจท่านด้วยตรงนี้จะสามารถชี้แจงทำความเข้าใจให้อยู่ในความสงบตรงนี้ได้ไหม
มาพร้อมทีมงานเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
อ๋อผมบอกทุกคนไปแล้วครับ
ค่ะ
ว่า เรื่องนี้ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
ก็ไม่อยากให้มีประเด็นถึงท่านนายกนะครับ
แล้วคนที่สนับสนุนแสดงความเห็นยังไงบ้างคะท่าน
ก็ ต้องไปถามเขามั้งครับ
สบายใจใช่ไหมคะ
<laughs> สบายใจอ๋อผมเป็นข้าราชการผมสบายใจอยู่แล้วครับ ยังไม่ได้คิด ยังไม่ได้คิด ผมอยากให้บ้านเมืองเดินหน้าไปได้ด้วยดี
ถ้ากลุ่มสนับสนุนเคลื่อนไหวตรงนี้คุณหมอจะทำความเข้าใจไหมคะว่าอยากจะให้อยู่ในกฎ
อย่างไรครับเรื่องเคลื่อนไหวยังไงครับ
เคลื่อนไหวเหมือนว่าไปคัดค้านหรือว่าขอให้รัฐมนตรีปลดรัฐมนตรีออกอย่างเงี้ย
ไม่ทราบครับตอนนี้
ตรงนี้จะทำความเข้าใจเพิ่ม
อ๋อคงไม่มีแล้วครับพวกเราข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ให้บริการเต็มที่อยู่แล้วเราไม่เคยเอาประชาชนเป็นตัวประกันแล้วคงไม่ได้มีเงื่อนไขอะไร
มาข้างนอกมันกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างหมอกับหมอเพราะอะไร
อ๋อไม่ทราบครับ ไม่ทราบครับ
ท่านเป็นข้าราชการประจำสูงสุดของกระทรวงก็น่าจะทราบเหตุ
ผมพูดเมื่อเช้าไปหมดแล้วนะครับผมพูดเมื่อเช้าไปหมดแล้วครับว่าอะไรที่เราเชื่อ อะไรที่เราคิดว่าสิ่งที่ ระบบต้องเดินแล้วรัฐบาลในยุคนี้ควรจะต้องช่วยกันทำให้การปฏิรูปมันเดินได้ นะครับ
วันนี้นะคะประยงปรียาจิตเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.ได้พูดถึงความคืบหน้าค่ะเป็นความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีมีผู้ร้องเรียนให้เข้าไปตรวจสอบการใช้งบประมาณของสำนักงานกองทุนส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.เรื่องการบริหารเงินกองทุน30 บาทรักษาทุกโรคโดยบอกว่าการบริหารของคณะกรรมการสปสช.ไม่โปร่งใสอาจเข้าข่ายความผิดกฎหมายและขัดต่อระเบียบและมีผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะปปท.บอกว่าวันที่ 10 มีนาคมปปท.ทำหนังสือแจ้งไปยังนายแพทย์วินัยสวัสดิวรเลขาธิการสปสช.เพื่อให้ส่งหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงรวมทั้งเอกสารการใช้จ่ายเงินกองทุนที่เกี่ยวข้องกับระเบียบการเบิกจ่ายตามเงื่อนไขของกองทุนตามประเด็นที่มีการร้องเรียนให้ส่งเอกสารกลับใน 15 วันแม้สปสช.จะชี้แจงต่อสื่อมวลชนว่าข้อมูลที่ร้องเรียนเป็นเรื่องเก่าซึ่งสตง.ตรวจสอบแล้วแต่ปัญหาคือหากมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับการใช้เงินกองทุนและไม่โปร่งใสถือเป็นหน้าที่ของปปท.ที่จะเข้าไปตรวจสอบเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงค่ะและถ้าสอบแล้วไม่พบปัญหาทุกอย่างก็จะยุติตอนนี้ก็กำลังมีการดำเนินการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของกองทุน30 บาทใน 15 วันกรณีหมอนรงค์ทำให้สาธารณสุขจังหวัดหลายจังหวัดโดยเฉพาะในภาคใต้นะคะเริ่มเคลื่อนไหวแล้วล่ะค่ะสาธารณสุขจังหวัดตรังแต่งดำคัดค้านการโยกย้ายนะคะเรียกร้องให้คืนตำแหน่งปลัดกระทรวงค่ะเครือข่ายโรงพยาบาลชุมชนจังหวัดตรังรวมพลกันที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังแต่งกายชุดดำมีแผ่นไวนิลเรียกร้องให้คืนตำแหน่งปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้กับหมอนรงค์ค่ะโดยมีทั้งแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆรวมตัวกันเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็ที่จังหวัดปัตตานีแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขปัตตานีมากกว่า100 คนแต่งชุดดำรวมตัวกันถือป้ายคัดค้านคำสั่งโยกย้ายนายแพทย์ณรงค์ให้ไปช่วยแล้วก็บอกว่าควรสร้างความยุติธรรมด้วยสันติวิธีค่ะมีการอ่านคำแถลงการมีการแสดงจุดยืนแล้วก็มีความเคลื่อนไหวโดยบอกว่าจะต้องอยู่เคียงข้างกับความถูกต้องและคนที่ถูกต้องและให้กำลังใจปลัดกระทรวงค่ะ